ข่าวดีนักเรียนป.1 ถึงม.6 รับคนละ 3,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือน เรื่องนี้จะจริงหรือไม่จริงเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดกันค่ะ หลังจากที่นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์นะคะมีโครงการพาณิชย์ลดราคานะคะช่วยประชาชนล็อต 5 Back to School นะคะเพื่อลดค่าครองชีพลดค่าราคากว่า 1,600 รายการช่วยลดค่าครองชีพของผู้ปกครองมีสินค้าเข้าร่วมรายการลดราคาทั้งหมด 6 กลุ่มนะคะ รวม 7,158 รายการลดสูงสุดร้อยละ 68 นะคะ ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวนะคะจากทางนายเทพไทยแสนพงศ์สสนครศรีธรรมราชนะคะพรรคประชาธิปัตย์ขอบคุณจุรินทร์ที่จัด Back to School นะคะเป็นเรื่องที่น่ายินดีให้ความสำคัญของการศึกษาและช่วยแก้ไขปัญหานะคะค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองโรงเรียนนะคะของผู้ปกครองนักเรียนทั้งหลายนะคะ ที่ต้องการรับภาระในช่วงเปิดเทอมการศึกษาจะต้องหาเงินจำนวนหนึ่งนะคะเพื่อซื้ออุปกรณ์การเรียนและค่าเล่าเรียนของบุตรหลานถือว่าเป็นการช่วยเหลือผู้ปกครองที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทุกครั้งนะคะที่มีการเปิดเทอมปีการศึกษาใหม่ผู้ปกครองนักเรียนจะมี ที่เดินเข้าก็คือ2โรงนะคะก็คือ โรงจำนำนะคะแล้วก็เข้าโรงเรียนนะคะ ทนายเทพไทยแสนพงศ์สสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์กล่าวไว้นะคะส่วนที่ การเยียวยานักเรียนของรัฐบาลนะคะในส่วนการเยียวยานี้นะคะขอเสนอให้รัฐบาลได้ช่วยเหลือผู้ปกครองผ่านนักเรียนนะคะผ่านเด็กนักเรียนนะคะด้วยจะจัดการช่วยเหลือในลักษณะของขวัญวันเปิดเทอมให้กับนักเรียนระดับชั้นประถมปีที่1ถึงมัธยมปีที่6ทุกคนนะคะ โดยการเยียวยาควรมีทั้งนักเรียนในสังกัดโรงเรียนรัฐบาลและนักเรียนเอกชน คนละ 1,000 บาทซึ่งอัตราการเยียวยาเท่ากับ ที่มติคณะรัฐมนตรีบอกไว้นะคะเมื่อวันที่16มิถุนายนนะคะอนุมัติเยียวยาช่วยเหลือให้แก่เด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุ คนพิการนะคะคนละ 1,000 บาทจำนวน 6.7 ล้านคนนะคะการเยียวยานะคะแล้วก็การช่วยเหลือให้นักเรียนคนละ 1,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนนะคะนอกจากจะช่วยส่งเสริมการศึกษาของชาติแล้วนะคะก็ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจตามนโยบายนะคะของรัฐบาลในทางอ้อมด้วยนะคะไม่น้อยกว่าการแจกแพ็กเกจกระตุ้นการท่องเที่ยวของรัฐบาลในขณะนี้อีกด้วยนะคะ ก็ ท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่รับฟังรับชมข่าวสารนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ